บินหนีหนาว ป๊าดมาหลายแท้ เบิ่งนกมันบินหนีหนาว นกเป็ดน้ำ ไปจัดล่ะ โอ้ย นี่มีอีก มีอีก พี่ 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 นกมันบินหนีหนาว เบิ่งพี่เนี่ย โอ้ย เบิ่ง มันสูบได้อีกบ่เหรอ เบิ่ง โอ้ย นกเป็ดน้ำ มันบินหนีหนาวแหม มันหมดไตอร่อยพี่น้อง ว้าด บักหลายหนึ่งเบิ่งเนี่ย มื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้อง เบิ่งเพีย เพีย โอ้ย ว่ามันสิเป็นพันโตอยู่บ่พี่น้อง แบบหลายเบิ่งเนี่ย บินหนีหนาว บินหนีหนาว เบิ่งเนี่ยพี่น้อง <coughs> มาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เบิ่งนกมันบินหนีหนาว <coughs> มื้อนี้หนาวหนาว บ่ ดูบรรยากาศ โอ้ย หนาวแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> บรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้ 9 โมง 9 โมงเช้า ประเทศอังกฤษ โอ้ย เสียงนกเสียงหนู มันเริ่มสิต้อนรับไอ้สปริงพี่น้อง <coughs> เฮ้ย บรรยากาศ ฟังเสียงนกเสียงหนูพี่น้อง สลับบทละติ นี่ละ มีซ้ำนี่ละพี่น้อง ข้อยเห็นนกมันบินหนีหนาวมากเลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ เบิ่งบรรยากาศ <coughs> มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะพี่น้อง ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี้พ่อน้องเจสสิก้าลาวก็ตัดออกเบิดแล้ว มันจะมีดอกไม้ให้ข่อยบ่น้อ พ่อใหญ่อันนี้ตัดคักตัดแหน่เบิ่งนะ ตัดคักตัดแหน่ ตัดจนบ่มีหม่องสิอันให้ดอกไม้มันเกิดเบิ่งแหน่ ปีนี้คือสิบ่ได้เบิ่งดอกไม้หลายดอกพี่น้อง ลาวตัดออกเบิด เบิ่งแหน่ เหลือหน่อยๆนึงคือสิมี เพราะว่ามันสิ เวลามันป่งมันก็ป่งแต่ยอดมันเนาะ อันนี้ลาวตัดออกเบิดแล้วมันก็คงสิบ่ป่งหลายดอกปีไอ้งวดนี้ แล้วอันมันจะออกหม่องง่ามันนะพี่น้อง <coughs> หม่องนี้สิปลูกอีหยังบ่นี่ เบิ่ง อันเห็ดก็ออกอยู่นี่ตะกี้ <laughs> ข้อยฟ้าวมาเบิ่งเห็ดอยู่นี่เนาะพี่น้อง <coughs> ไอ้งามปานใดก็บ่ได้อยู่ดอกพี่น้องทางนอกน่ะ มันหนาว มันหนาวเห็นบ่นี่ พามาชมบรรยากาศ แดดพวมจะออกมาจากกำลังแจ้งเบิ่งนี่ กำลังสิแจ้งตาออก <coughs> เบิ่ง ฟังเสียงนกเสียงหนูพี่น้อง นกหนู อันนี้เราก็เริ่มสิทำความสะอาดดอกไม้เรา ม้วนใดมันเหี่ยวๆ มันตายๆ เราก็ขนออกนะ เห็นบ่ เป็นฮูจองปองจองแปงอยู่ เห็นบ่ บัดนี้เราก็สิเอาตัวใหม่มาใส่ แต่ก็ซื้อซุปีเด้พี่น้อง เราไผมีสวนนี่ <coughs> สิเสียเงินซื้อดอกไม้ซุปีซุปี มื้อนี้ก็พามาทักทายเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ ข้อยสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ